สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็ พามา ชมนะคะ มาไหว้ สักการะบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์แล้วก็ มากราบสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะแล้วก็นี่ค่ะคุณแม่บุญเรือนตรงตรงบุญเติมนะคะ มาดูวิธีนะคะ การถวายผลไม้ถวายกล้วย อันเป็นมงคลนี้ เป็นพุทธบูชาและก็เป็นการนะบูชาสักการะคุณแม่บุญเรือนตรงบุญโต ของ น้องโยนะคะอาจารย์ดรยโสธราสิริภาประภากร ซึ่งได้จัดทำขึ้นเราก็มาพามาชมนะคะ ซึ่งในคลิปที่เราลงไปเกี่ยวกับ ประวัติหรือความเป็นมาสิ่งอัศจรรย์อภินิหารนะคะที่ได้ประสบ นะคะพบเจอกับตนเองคือของน้องโยนะคะอาจารย์ดรยโสธราสิริภาประภากรนั้นมี พี่ๆนะคะ สองสามคนที่เข้ามาทักแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขเฮงๆปังๆทำอะไรก็ขอให้โชคดีมีชัย เรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นการงานการประกอบอาชีพก็ขอให้เป็นเรื่องกล้วยๆนะคะ พามาชมนะอัดวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันอีกครั้งซึ่ง เราได้แชร์คลิปไปแล้วนะคะก็ฝากติดตามฝากชมได้นะแชร์เมื่อเช้านะคะเกี่ยวกับการถวายผลไม้ถวายกล้วยให้กับคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะคะวัดอาวุธ กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นความเชื่อนะคะความศรัทธาเคารพ จากอาจารย์น้องโยดรยโสธราสิริภาประภากร วันนี้มีโอกาสได้มาก็มาขอลงนะคะถ่ายคลิปลงเพื่อเพิ่มพลังบวกนะคะเพิ่มพลังธรรมพลังความดีและก็รับบุญบารมีจากคุณแม่บุญเรือนตรงตรงบุญเติมด้วยกันนะคะ ค่ะ กล้วยน้ำว้าก็ จากบ้านนะที่เราไป ไป เก็บ <laughs> ไปตัดมาที่บ้านคุณแม่ทองดาก็ลงคลิปไปแล้วนะคะก็เฮงๆปังๆมากเพื่อนๆชอบนะคะคลิป ของคุณแม่ทองดาท่านตัดกล้วยน้ำว้าให้ให้ชมเพื่อนๆคือมี impression เข้ามานะคะในการทักทายพูดคุยแล้วก็ชื่นชมกันเยอะมากนะคะบางคน บางคนไม่เคยเห็นวิธีการตัดกล้วยนะคะวันนั้นก็ได้ถ่ายให้ชมแล้วก็มีความรู้สึกว่ายินดีนะคะปลื้มปิติมากเดี๋ยวมีโอกาสเราจะ ไปถ่ายทำคลิปคุณแม่ทองดากันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็พามาชมกล้วยสวยๆนะคะวันนี้แล้วก็มาพูดถึงนะคะความ ประทับใจ ในการที่เราได้นะมารับพลังบวกพลังความดีด้วยกับน้องโยนะคะอาจารย์ดรยโสธราสิริภาประภากรในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปไปด้วยกันค่ะ โชคดีมีชัยทุกๆคนนะคะเฮงๆปังๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ฝากติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณค่ะ